สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ กับผมชื่อนาย Saksit Inamuna มาจากคณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการ สาขาการจัดการสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังครับ ครับวันนี้ผมก็มาพูดในเรื่องของ Ethernet Technology ซึ่งในโลกปัจจุบันหรือที่เรารู้จักกันว่ายุคโลกาภิวัตน์นั้นก็ได้มีการพัฒนาสิ่งต่างๆ ให้มีความก้าวหน้าเข้าทันสู่โลกยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แน่นอนการพัฒนาเทคโนโลยีมีปัจจัยหลายด้าน ที่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพนั้น ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ที่ทำให้เกิดการติดต่อสื่อสาร บนแอปพลิเคชันต่างๆ หรือโลกโซเชียลมีเดียต่างๆ นั้น เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ถูกพัฒนาอยู่ตลอด ให้มีความรวดเร็ว ให้มีความสะดวกแก่ผู้ใช้งาน ซึ่งในระบบอินเทอร์เน็ตก็จะพูดถึงสิ่งเหล่านั้นให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันครับ ในหัวข้อแรกเลยครับ ก็คือ Ethernet Network Ethernet ก็เป็นเทคโนโลยีเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เป็นฐานหลักของเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งหมด เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีแลนที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เทคโนโลยีนั้นได้ถูกพัฒนาและปรับปรุงภายใต้ความดูแลของสถาบันวิชาชีพวิศวกรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ หรือ IEEE เป็นสถาบันวิชาชีพระดับนานาชาติที่ไม่หวังผลกำไร ทำหน้าที่ดูแลเทคโนโลยีเกี่ยวกับไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ครับ ในหัวข้อที่ 2 ก็คือ Hub and Switch Based Ethernet Hub กับ Switch เนี่ยทำหน้าที่หลักเหมือนกันเลยครับ ก็คือเชื่อมต่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ตั้งอยู่คนละที่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ พูดง่ายๆเลยครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ในระบบเครือข่ายเข้าด้วยกัน Hub ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเชื่อมโยงอุปกรณ์เครือข่ายเข้าด้วยกัน ส่วนสวิตช์เดิมเรียกว่า Hub ก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์เครือข่ายสำหรับเชื่อมเครือข่ายแต่ละส่วนเข้าด้วยกัน หรือเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการเพิ่มขยายพอร์ตให้เพิ่มขึ้นครับ ในหัวข้อที่ 3 ก็คือ forwarding table forwarding table ก็เป็นองค์ประกอบของเราเตอร์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลที่ได้มาจากการตรวจสอบส่วนบนของส่วนหัวของแพ็กเกจกับอินเทอร์เฟซขาออกของเราเตอร์โดยค่าที่อยู่ใน Forwarding table เนี่ยอาจถูกกำหนดโดยผู้ใช้งานหรือ จากการใช้ routing algorithm ช่วยครับ ในหัวข้อที่ 4 ก็คือ cut through switching cut through switching เนี่ยก็คือ เป็น วิธี cut through switching นะเป็นสวิตช์จะทำการอ่านข้อมูลส่วนต้นของเฟรมจนถึงที่อยู่ของ MAC address เป้าหมายเมื่อมี ข้อมูลไหลเข้าสู่สวิตช์จากนั้นก็จะหยุดอ่านข้อมูลไปในเฟรม และจะจัดส่งเฟรมนั้นต่อไปยังเป้าหมายครับ หัวข้อต่อมาก็คือ หัวข้อ Store and Forward Switching Store and Forward Switching นะก็เป็นวิธีการทำงานแบบ Store and Forward Switching นั้นจะอ่านข้อมูลเข้ามาทั้งเฟรมทำการตรวจสอบ ข้อมูลผิดพลาด จากการตัดสินใจว่าจะส่งเฟรมออกไปทางพอร์ตใด จากนั้นก็จะจัดส่งเฟรมนั้นไปยังพอร์ต ทีนี้มาหัวข้อสุดท้ายครับ หัวข้อเรื่อง Fast and Gigabit Ethernet Fast Ethernet เนี่ย สามารถที่จะส่งผ่านข้อมูล ด้วยความเร็ว 100 เมกะบิตต่อวินาที แล้วก็ Gigabit Ethernet เนี่ยสามารถที่จะส่งข้อมูลด้วยความเร็ว 100 เมกะบิตต่อวินาทีครับ มาดูใน ส่วนของโปสเตอร์ที่ได้ทำไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ Ethernet Network Ethernet Network แล้วก็ Hub and Switch Based แล้วก็ Forwarding Table เนี่ยลักษณะของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ Cut through Switching ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ Store and Forward Switching ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ Fast Gigabit Ethernet ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ ครับ ถ้าหากวันนี้ผม เสนอผิดพลาดประการใดไป ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ